อ่ะกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู้เด่น ปันสุขอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้อ่าทางทีมงานอ่าปันสุขก็ได้มามอบสิ่งมอบของมอบแนวอยู่แนวกินเนาะเป็นทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอ่าส่งเงินมาให้ซื้อแนวอยู่แนวกิน อ่ากับทีมงานเท่านี้แหละเนาะอ่าเพิ่นก็มารอบหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ามาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเบิ่งก็ยังบ่ทันได้สร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เนาะแต่ว่ามื้อนี้อ่าตู้เด่นก็สิเข้าไปเนาะอ่าสิเข้าไปเอาล้อก่อนพี่น้องเอ้ยเอาล้อมายู่อ่าแนวอยู่แนวกินอยู่ท้ายหลังรถอ่าตู้ซิดนี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ทางพุ่นเนาะอ่าอันนี้ก็มาส้นห่มส้นอ่ามันแดดเด้ เช้าๆก็อากาศกำลังแดดแรงเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เช้าปานใดแหละ8โมง9โมงเนาะอ่ามื้อนี้ก็ตู้เด่นก็สิขอฝากอ่าอ่าโทรศัพท์หรือว่าให้ตู้คำหรือว่าน้องตูบี้เพิ่นจับให้เพราะว่าตู้เด่นสิได้ไปย่างไปเอาล้ออยู่ปู้นอยู่เฮือนเฮือนบ่าวหมานอยู่พุ่นเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยถ้า
รอ
พร้อมแล้ว
พร้อมไป
อ่ะคือฝนตกเลยแหละด้วย
บ่เอาลองลอง
โอ้ย ลองดูเจ้าเบิ่งดู
เออลองดู
ฮะ
หัวไปนี่
ลองดู
เออ
เบิ่งอยู่
เออ
ข่อยจนได้ไปส้นอยู่ห่มกินนี่
อืมก็เป็นน้องขอยใช้แว่นเนาะ
เนาะโดยฮะ
เอ็ดจังไดเฮาสิเอาล่อมาบ่
เขา แว่นกันแดดตู้มันแดด
โดยโดยโดย
อืม
ไปมิจะเขาไปเอาล่อมาอยู่ใส่เนาะตู้เนาะ
โดยโดย
โดย
บางเดียวสิให้เบิ่งเครื่องทั้งหลังพี่น้องเอ้ย
อ่ะโอเคพี่น้องตัดภาพมาก็อยู่กับทีมงานเนาะ
โดย อ่าสบายดีน้องตูบี้เนาะ
สบายดี สบายดีน้องตูบี้ตู้ซิดและก็ตู้เด่น
โดย ลืม ลืมสบายดีตู้ซิดน้ำเนาะ
สบายดีเบิดทุกคนสบายดีสบายดี
โดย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 
สบายดี
อันก่อนอื่นกะ
ซิวแท้มื้อนี้น้องตัวบี้บอก
จังไดตู้
ข่อย
ฝาก
สไตล์ชิวๆอยู่แล้ว
ฝากอันฝากกล้องนี่เด้อทุกคำเด้อ
เจ้าจะไปเอาล่อบ่
เจ้าสิไปเอาล่อบ่
ข่อยสิไปเอาล้อเพราะว่าเครื่องคองมันก็หลายเด้
ได้ได้ได้ตู้ อ่า
โดยโดยโดย
อ๋อได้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 เดี๋ยวให้ตู้เด่นไปเอาล่อมาเลยก็จังย่างเขาเลยเนาะ
โดยโดย
โดย
ไขประตูลงด้วยฮะน้องตัวบี้
ไอประตูรถบ่
ประตูกระบะเอ่อ
บอกไขกระบะไขกระบะไขผาท้าย
ผาท้ายผาท้าย โอ้ย
ตอนนั้นก็ฝาตัวนี้ได้
ฝ่ามือ
ปอมยังตู้มีน้ำนะบ่
เอาน้ำตกขึ้นไปแปลงแน่น้องตัวบี้
อ่ะจำไม่ค่อยแน่
อืมใช้น้ำตกนะ
น้ำอ่ากระตุกน้ำตก
น้ำล่มบ่วะ
จะน้อยก็มีแนวตกเลยจะหน่อยเลยจะว่าในนี่นี่ตุกน้ำร่มเนาะ
ได้ข่อยขนมาไว้
มีอย่างแน่นะโอ้มีกระตุกน้ำไปลองกันเนาะ
อ่า น้ำดื่มสะอาด
อ่ามีมีอีก
โอ้ ยำยำบ่ตู้นี่
เอามีอย่างแน่
อ่า โอ้ไข่
มีอย่างแน่มีอย่างแน่นกตู้อ่
ใหญ่ไปเลย
อ๋
า
ป้าต้องไฟ
อ
อ่าแต่เลยพี่น้องเลยเนาะ
แมน
สุดไงไฟกระพริบ
นี่นี่
ซีนอีก
ป
ซีดอีก
ซีนอีกสามโล
จากโลสามโลพี่น้องเอ้ย
อ สี่โล
สี่โลบ่สาม
สี่บ่
เอาว่าเนื้อสาม
อ่าอ่าอ่าสี่สามโล
เจ้าก็เอาอันเครื่องในอีกหนึ่งโลแล้ววะ
แมน
เนาะนี่เนาะ
ก็เป็นซีเลย
ก็บ่แมน
แมนผู้กับแมนเด้อระดับน้ำกับแมนน้ำปลา
อันนั้นของข่อยเด้อขนมกับอันหนังเค็มของข่อยเด้อเด้อ
กับแมน เอา
ปิ้งไก่ข่อยน้ำเด้อเด้อ
อืมน้ำน้ำปลากับสี่ห้าขวดเลยเนาะ
เอา
อ่า
คุคุคุพร้อม
อันนี้ก็แม่นแน่เนาะ อันแทกบ่อนี่คนอื่น
แมนคุพร้อมเอาพอบ่บาทนี่
คือสิเบิดเลยเนาะ
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ไหนเนาะ
ตอนแรกว่าสิแบกเข้าไปบ่
เราไม่ได้ใส่ส่งขาดบ่มื้อนี้
บ่บ่
บ่แบกเนาะพี่น้องเนาะอ่า ทางตู้เด่นก็ไปเอา
ปกติใส่จะเห็นก็ใส่ส่งขาดบ่
ล่อมาเข็นนะพี่น้องเนาะ
แม่นปกติน้องตะบี้ใส่แต่ส่งขาดโอ้ตัวเด่น
บ่ส่งตัวนั้น
ตัวเด่นมาเลยพวก
มัน มันมานเนาะส่งตัวนั้นคอยเลยใส่
อ่าตัวเด่นมาเลย
มันมานยังอะนะ
มานแบบไม่ได้ตู้นะ
ห่วยตัวเด่นตัวเด่นได้กระบะรถบ่
อ๋อ
เอาตัวเด่นซื้อกระบะใหม่เลยพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
หาตู้เด่นจัดการเลย
เลี้ยวเลี้ยวหัวเขาเลยนะตุ
เลี้ยวหัวเขาเลยเนาะ
แมน
อ่า
โอเค ต้องมีผู้หนึ่งไปช่วยแล้วเด้ มาน้องตัวบี้มาเดี๋ยวจับให้
จับกล้องจับกล้อง
ก่อนอะไร
จับล้อจับอย่างเด้บ่จับบ่ซะ
ซอยซอยจับล้อเด้
ครับรอไว้ก่อนเด้อ
นะจ๊ะ
ให้เขาซอยบ่ได้ปะเนาะ
อ่ามาเด้อมาเด้อมาช่วยก็ได้
เลยเลยอ่ะสบายดีเด้อสบายดีสบายดี
สบายดีเด้อ เอ
สบายดี
อ
มาแต่ไสนอนี่
มาแต่ผูกแขน
เอา
ได้ตู้เด่นมาร่วมทีมก็ดีนะหนึ่งเนาะเรายาว
แม่นแม่นแล้วสูงเนาะ
โดยอันเจ้าเลยเฮ็ดไง
เรายาวเรายื้อเอายื้อเอาสั่นคือเฮานี่แล้วแล้วเอา
นี่เหรอวะ เอาไข่นี่ไว้หลังเนาะมัน
อืม
แม่นเบิดหลายเติบได้นี่นะ
สิแตกเด้ หลายเติบเลยเนาะ
แม่นแต่ว่าเงินก็เหลืออีก
ยังเดืออยู่เนาะ
ยังเหลือยังสิมอบเงินให้ประมาณอีกพี่น้อง้
โอ บ่ได้มอบให้ทีมงานนะบ่ตู้
อันนั้นก็แม่นบ่
ฮั่นเกือบข่อยลืม
ลืมยัง
บัตรเติมเงินก็แม่นกินนี่
มาเติมเงินเนาะ
โอ้อยู่ในพุ่นบ่
แม่นสองแผ่นเกือบแล้วฮะ
อืม
เอา
อันนี้ของสร้างเหรอมัน
แม่นแม่น
คือของสร้างเนาะลังเข้มได้แม่นบ่
บ่นังเข้มของข่อย
เอ็มของทุกคำ
ของทุกคำบ่
จ้าจ้าจ้า
แม่น
เออยันว่าตู้ซิดว่าย่ำย่ำได้บ่วะ
อ่ะถือก่อน
มาพี่
อ่ะถือก่อนเด้อเป็นหนึ่งเด้อ
โดยโดยโดย
เอาขึ้นรถกระบะเบิ่งไปเอาอันนี้ก่อนพี่น้องเกือบลืม
ไป
เนาะเนาะป้าคอมเมนเต็มมันสิบล้อ
สองล้อ
เอาสองล้อเนาะโอ้ยขึ้นมาสิบล้อไปขับไปเลยไป
บ่แตกติคันแตกนี่คอยรับผิดชอบบ่
แม่นคันเตะก็ต้องรับผิด
ไข่นี่นะ
บ่แตกบ่แตก
ชอบเลย
ยันยันว่ายันว่า
จะว่าจะเตะหาหาเตะผูก
หาแตะบ่
แม่น
โอ้ แดดสุดยอดมื้อนี้
ต้องแบบ
ตัวเด่นครับบ่นะ
โอ้ข่อยข่อยครับเลยงานนี่ข่อยถนัดเด้แบบนี้นี่
ประมาณเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่เข้าไปกินนี่
อยู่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 
แดดแดดแต่ว่าฮอด
แดดแห้งมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ชวนมันชวนมันไปดิเนาะ
ส่วนมันลงมืด
ตอนมันลุงอันเดลุงมืด
โอ้ปูปูเอา มาหาคนมือแรกนะเนาะ
แม่น
ไปพี่น้อง
ผักครับผักครับ
ไอ้ตุกคำเจอนะไอ้ตุกคำน้ำครับมีครับ
ใครครับ
ไปให้เฮาเข้าทางเพื่อนคุณบ่
เข้าพี่ด้านนี้นี่ตารางเฮือนแล้วนี่
ฮะ
เอาไว้ใหม่เลยพ่อ
พี่ได้พี่
เอาไปไหน
ยู่ขึ้นได้บ่เพื่อนใหม่ ไปพุ่นเลยตู้เด่นถอยตู้เด่นถอย อ่า
มา ประมาณนี้ประมาณนี้
ไป
นี่
ประมาณกันย่างมาพี่เด้อ
ข่อยบ่ได้ห่วงหยังเลยเดี๋ยวนี้น่ะ
พวงไข่ประตู
ข่อยห่วงไข่
ไข่ไหนน่ะ
แตกแล้วเบิดเลยข่อยบ่มีเลย
ไข่ไหนไข่เจ้าบ่
บ่ไข่ไข่อยู่ใน
ใครยังอะนะ
ฮะ
สบายดีเบิดทุกคนนะ
อ่าสบายดีลุงมืดเด้อสบายดีลุงมืดน้ำเนาะอ่า
สบายดีเด้อสบายดีเด้อ
ขึ้นได้บ่บานนี้
บ่เอาขึ้นบ่ได้ติเนาะ
บ่บ่ขึ้นก็ได้ครับหิวลงบาดบ่
ขึ้นบ่ขึ้นก็ได้ บ่บ่เอา
ก็พาขึ้นมานี่นะเนาะอ่
ให้ค่อยไปเลยว่ามัน
ป้าไว้นี่เฮาก็ปีน
ามานี่ได้นี่
เออ
ปีนปีน
อ่า
กลางเออ
ปีนปีน
เป็นว่าเป็นว่าโอ้คักปัญญังอันนี้
โอ้บ่บ่ลาซิโนสบายดีบ่ได้
ใช่บ่ลาเชโน
โอ้ราชิโน่บ่นั่นน่ะ
นั่นบ่
แม่น
อื
โอ
ได้ยินแต่ชื่อเพิ่น้เนาะ
ได้ยินแต่ชื่อ
มได้ยินแต่ชื่อเนาะ
เออ
สบายดีเด้อ
อ่าสบายดีสบายดี
เนาะอ่าบ่ลาวใช่เบอร์รักยังน่ะ
บอเราเอาเบอร์ละห้าเนาะ
ฮะ
เบอร์รักห้า
โอ้คือหลายได้บัตรโอ้
อ่ะ มีโปรโมชั่นมอบให้
<laughs>
รักห้าให้แฟนไปเลย
อ่าสบายดีประมาณน้ำ
ให้แบบของแท้รถบ่ให้น้อยนี่ให้น้อยเดี๋ยวมันจะเทิน
โดย
แมน
อ่าโอ้บ่ลาวบ่นี่โอ้ได้ยินแต่ชื่อ
มาลาพาเพลินบ่
บ่แม่นแล้ว
เซโน
บ่ลาวเซโน
มาลาเซโนเนาะ
ทีมงานเพิ่นเองเลยบ่ทีมงาน
เอ
โอ้สาวทุกเซโน
แม่นแม่นแม่น
า
นะบ่
แม่นแม่น
ทีมงานสาวทุกเซโนนะบ่
ตู้
บ่ไอ้แท้เลยบ่
ตู้เด่น
ไอ้เขาทุกเซโน
โอ้แต่ว่าจังรอเนาะสาวทุก
โดยโดยโดย
อ่า
งานนี้พี่น้อง
แมน
สาวทุกคนอยู่ไสชาเดี๋ยวนี้
อ๋อเขาทุกคนอยู่เพื่อนอะ
อืมเฮือนอันข้างในบ่เรา
เอาเฮียนหรือมัน
อ่ะสบายดีเด้อประมาณเด้อโดยสบายดีสบายดี
บ่แง่ดิ
ดงมักแง้วใกล้ๆเฮานี่บ่
แม่น
โอ้ยสิบ่ได้ไปแว่ดินน้ำบ่ซั่นมานี่
เนาะ
น้องสาวเพิ่นนั่นแหละ
สาวทุกยังโสดบ่
บ่ทันได้พูดจักเทื่อ
โทษโทษเด้โอ้ทีมงาน
บ่ทันได้พูดจักเทื่อ
ทีมงานตาลุกเลยโอ้ใครใครเคยเบิ่งแน่คลิป
บ่ทันได้พูด
ข่อยก็เคยเบิ่งอยู่ครับ
สาวทุกข่อยเบิ่งได้
ข่อยติดตาม
เออ
โอ
เพิ่นนั้น้
ขอยยังบ่ฮู้เลยนะคอยน่ะ
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
แม่เราสิถ่ายวิถีชีวิต
แล้วว่า แม่นนี่บอสูซิเนาะนี่เนาะ
แม่นน่ะ
แม่น
อ่า
โอ้หักเลยคนตัว
เออ
เอ้า
เด้
ได้ยินคือกันบ่นี่
ติดตามคือกัน
ห่วยแสดงว่าดังคือกันในห้องกันเลยเนาะ
แหม
เออยินดีที่ได้ฮู้จักเด้อ
มันเป็นจังหวะอยู่โลกอย่างนี้
ยินดีรู้จักเด้อว่า
เออ
อันนี้ยังบ่เคยเห็นเนาะจักเทื่อโดย
โดยโดย
อันนี้คือว่าทางอันผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้
โดยโดยโดย
อ่ากับแนวอยู่ได้กินมี
เอ้ ย
คือว่าอยากกินนั้นซอยจอกซอยจุจัดมาให้เด้อประมาณ
แม่น
บ่บ่บ่ไล่กดดู
สามโล สามโลพุ่นแหละ
มันคือกดยากแท้
น้องกดยากบ่เป็นบานกดไม้กด
อืม
โอ้ยมันสิได้ถูกทิ่มแล้วนี่
ไม้ โอ้ยอย่าเอาในนั้นได้
กล้องก็ขาก็ตึก
ทีมงานเบาเล่านี่
เขาเขาเราเบิดเลยเด้อ
จักคนนี่
เด้อเด้อเด้อ
เออ
มีแต่
เออที่ว่า
เขาติดตามเบิ่แล้วเนาะ
ยังหลายคนฝากเขายังบ่มีเนาะมีแต่เขา
แมนเอาไปเลย เอาไปเลย
เนาะแต่เขายังบ่เป็น
เริ่มฝึกใหม่บ่
บ่เอ่อหมวดผู้ใหม่เลยผสมปูน
อืม
เพราะเพราะว่า
เอามาเล็กเล็กเบิดเลยบ่ได้เฮ็ด
เพราะว่า
อืม
เฮ็ดน้อยเดียว
ลูกๆบ่อยู่บ่มื้อนี้
เฮ็ดหูดไปเนาะเป็นหยังเนาะ
เพราะว่าอัน
ทางกินใหม่เนาะ
ไอเดียใหม่
โดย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 เอาเบิ่งลมกับประมาณก่บัดนี้
เดี๋ยวนี้ใหม่เบิด
โดยโดย
ได้ประมาณน่ะ
สบายดีวะ
โอ้จะใช้เบอร์รักยัง
รักรักเก้า
หลักเก้า
รักเก้า บ่แม่นรักเธอบ่เออเอามอบให้เด้ออ่า พอบ่
พอ
บ่พอนะเว้ยมันจะไปพอจักเที่ย
เดี๋ยวก็เบิดเดี๋ยวมันก็เบิด
เบิ่งไปไปสิจับกล้องให้อ่า
มามามา โดยโดยโดย
อยากคือมืดคือฝนสิตกเลยเนาะ
อ๋อพี่
เนาะ
จะเป็นน้ำจะใส่แว่นไปจ๊ะ
พี่พี่เออลุงมืดอยู่พี่
ฮะ
ไปน้ำจะ
เออ
โอ้โห
ใส่แว่น
ลุงมืดอยู่พี่เอาไว้ใส่
ข่อยใส่แว่นอันนี้เนาะ
ใส่แว่นบ่
โอ้ยเบิ่งก่อนเลยจ้ะเด้อข่อยปลดแว่นก่อน
อ่า
เอา
เบิ่ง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 
ต้องไงเนาะบ่พอนะซำนี่อ่า เดี๋ยวรับตาก่อนรับตาก่อนรับตาก่อนมีแน่จะเอาให้อีก
อ่า
จะลักมือไหนรับไปรถรับไปรถอ่า
มีแนวเซอร์ไพรส์นะ เอออย่ามืดได้
อ่า
ยังตู้นะ
มันยังน่ะ
โดย
อ๋อบ่พอดีแห้งหลายเนาะ
ฮะ มันยังไงน่ะ
แม่พี่น้องเป็นโคนอยู่เนาะ
โอ
เป็นโคนเลยเนาะอ่าตัว
้ โต
มือนู้บัดนี้
เออ
อ๋อ
ตายตายตาย
โดย
บ่พอดีเนาะ
ตาย
นี่เนาะคือรางวัลอ่า สู่ชีวิตเนาะ
โดย
โดย
เลย
อ่า คนแบบว่าสู่เราบอ
มียูทูบเบอร์มาหลายคนขนาดนี้เนาะ
โดย
อ่าระบบปะอ่า ลูกปะเมีย
โดย
อ่า
เอาป้าไปได้แบบมาบางคนนี่นี่ว่าขอโทษเนาะบางคนนี่สิคิดน้อยต่ำต้อยน้อยใจตัวเอง
อืม
ว่าเป็นภาระของคนอื่น
โดย
แต่สิคิดแบบทำให้ตัวเองอ่าจากโลกนี้ไป
เออ
หลายๆคนแบบส่วนมากสิแบบนั้นเนาะ
อ่าแต่ แบบนั้นบางคนบางคน
แบบนั้นเออ
อ่า แล้วก็บางคนที่งูว่าตัวเองเป็นอันนี้สิเอาส่วนด้อยของตัวเองนี่เป็นข้ออ้างที่ว่าบ่เฮ็ดหยัง
บ่ บ่เห็นหยัง
แมน
บ่เฮ็ดหยัง
นี่แหละเออ
อ่า แต่เราแบบสู้
บ่คิดแบบนั้นเนาะ
อ่าเพื่อลูกผู้เมีย
อ่า
ขาเดียวก็ขับรถไถได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ขายหน้าอีก
ขนาดขับรถไถก็ได้เห็นแนวอื่นนี่ทำได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
สี่ละสี่ละจะได้หาเด้อ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดงานเบิ้งเดี๋ยวนับให้เบิ้งเด้ออ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าเจ็ดแสนอ่าประมาณเนาะ
เรื่องงานเนาะ
อ่า
แต่กาตัวนี้เงินหนอกเงินน้อยข่อยซื้อข่อยเรือข่อยบ่ได้เอาจักกีบเลยพี่น้องเนาะ
โดย
เอามาให้ประมาณเบิด
ให้เบิด
ของ
อ่า
เลยเนาะ
เนาะอ่า
เอามอบให้ประมาณเบิดเลย อ่า
โดยโดยได้
โดยโดย
ขอบคุณ
เนาะอ่า
เนาะ
ขอบคุณเพื่อนแน่
เนาะ
โดย
ประมาณ
ขอบคุญขอบคุณเด้อแม่ใหญ่ทางต่างประเทศที่ซื้อ
เออ เออทางวัดทาง เงินทางหยังกันแหละ
บัตรเติมเงินมาให้ลูกแล้วก็เงินจำนวนหนึ่งให้ลูกก็สิไว้ซื้อกันกับข้าว
แนวกินพร้อมแนวกินพร้อมอยู่รอบผม
ยังบ่ยังบ่ได้ถ่ายเออ
ของเจ้าบ่เด้อนะ
เนื้อกินกับของ
เนี่ยกิน
หลายอย่างหลายอย่าง
เจ้า
อ่า
ซื้อกับข้าวกับปลาสู่สร้างเพิ่นกินแล้วก็น้ำหยอกน้ำเย็นเนาะ
เออ
โดย
เงิน
โดย
เลย
ส่วนนี้สิเก็บไว้ซื้อ
อ่า
นั่นแหละเนาะ
สิ่งที่เป็นประโยชน์
โดยโดยสิ่งสิ่งที่เป็นประโยชน์เนาะ
อืม
เออ
อ่า
แล้วก็ขอบคุณนั่นทั้งเบาทีมงานเบา
มันใส่ในครอบครัว เออ
ตุชิด
ตู้ชิดมีแต่ตู้เนี่ย
เบา ตุซิดเนาะ
ตู้ตู้เบิดเลย
บ่บ่บ่เป็นแต่เพิ่นนะนะบ่าว
ทุกๆคนเนาะขอบ ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อทั้ง
โดย
อ่าบ่เป็นหยังบ่
เออ
ทั้งอีลุงพร้อมเนาะ
เป็นหยัง
โดยโดย
โดยโดยโดย
ช่วยๆกัน
โดยโดยขอให้
ช่วยกันเนาะ
โดย
อ่า
สุขภาพเข้มแข็ง
อ่าเครื่องของเพิ่นก็ซื้อมาเป็นรถผู้ใดพี่น้องเอ้ยผู้ใด
โดยโดยแล้วก็มีน้ำกินบ่แล้วก็
มีน้ำกินมีไข่
น้ำกินสองตุก
มีซีน
ไข่
มีชิ้นงัว
ที่งัว
อืม
มีเครื่องใน
น้ำปูน้ำปลา
น้ำปูน้ำปลา
ปลาแดกแป้งนัว
โดย
แต่ว่าตู้เย็นมีบอกเอาซีนไปเก็บก่อนยามซีนมัน
โดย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 
เนาะ
ซีนมันเน่า
แม่นเลย
โดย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 
เอาว่าซีนนี่สดได้เด้อขอยซื้ออยู่ อยู่อันนั้นเลยเด้ออยู่โฮงเลย
ตลาดเช้า
โค้งโค้งขาซัด
โคงขาเลยแบบว่าใหม่ๆเลย
โดยโดย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
อ่า
โดย
แม่ที่ซื้อ ข้าวปลาอาหารมาให้ลูกในมื้อนี้เนาะ
น้ำเที่ยงนี่ก็
โดย
โดย
ว่าวลาวเซโนนก็
อ่า
สาธุเนาะ
ชื่อมาให้เลยเด้อนี่นี่
อ่าดีน้ำเที่ยงก็
เลย
น้ำ
โดย
มีนี่
ยังนี่
โดยโดยโดย
น้ำเที่ยง
น้ำเที่ยงน้ำเที่ยงเนาะ
น้ำแข็งน้ำทิพย์
โดย
ว่าวลาวว่าวลาวเซโนน
แม่น
อุปกรณ์
อ่าเพิ่นอยากได้ก็เลยซื้อมาให้เพิ่นอีก
เออ
สิวัดบนเล่นตัวไหนโมเทียง
อ่าอยากได้หยังเพิ่มเติมเลยบอกเด้อโดยโดย
โอ้ข่าวกันใหม่เลยเนาะ
อ่า ประมาณนั้นเนาะ
โดย
โดยโดยโดย
เอาให้ทั้งอันประมาณ เดี๋ยวเขาอยู่อยู่รอไป
ไปให้ไว้เพิ่นเนาะตู้
ให้อยู่กล้องตารางเพิ่นซะเพราะ
เออ
โดย
ว่ามันแดด
เอาฝากตู้คำอีกเทื่อหนึงเนาะ
โดยมา
ทำมาตู้ตู้ตู้ครับไปอีกทีหนึง
โดยโดย
อ่าตู้คำจัดให้นี่
นะ
มาตู้เด่นเอาไปเลย
ไป
ไป
ให้เพิ่นนั้นอยู่รอไว้ๆเนาะ
แม่น
โง่เราเจ็บเครื่องเจ็บคอ
บ่มัน มันต้องแบบว่า อันพูดน้อยๆแบบว่าพอดีทำนี่นะ
เจ้าบ่เจ้าน่ะ
บ่ได้บ่ได้ตู้บ่ได้ของเจ้าของเจ้ามามา
ล่อ ยินบ่ตู้ตู้คำ
โดย
อ่าล่อก็จะยู่รถจักก็จะเฮียนจักแบบใดบุล่อ
<laughs>
เฮียนผู้ว่า โอ้ยนี่แต่ถือท่าถือท่าทางเลยเลยเนาะ
ถือเบิดเนาะ
เออ
ว่าสิเฮ็ดจังใดกับ
เฮียนรถจักรอะถือคำของท่าสั่นคนก็บ่มักคนย่านลม
ตู้เด่นเนาะเฮียนรถจักรอะไรครับ
เออตู้คำตู้
อ่า
อันนี้ข่อยบ่วิทย์เด้
เด่นเลย
ฮะ
ข่อยบ่วิทย์ต้อง
ลองยางเบิ่งดู
บ่วิทย์ก็อยาก
ก้ม
ลองยางเบิ่งว่าบ่วิ
ก้มๆเออก้มๆเอา
บ่วิทย์แล้ว
บ่ต้องก้มเด้อบ่ต้องก้ม
ก้มๆเอา
บ่ต้องก้มบ่
ลองเบิ่ง
เออบ่
บ่ต้องก้มนู่นแล้ว
โอ้แตกตู้แตกแล้ว
บ่ได้แล้วบ่ก้มมันก็ตึบเลย แตก
แตกแท้เนาะแตกแตกแตก
เออเอาเอาเข้าห่มผู้ใด
อ่ายกขึ้นเลยตู้
อ่ายก
ไว้ไว้เตียงนี่ไว้เตียงนี่
ซีนเอาไว้ตู้เย็นเด้อมันเน่าเด้
อ่า
นะ
ซีนหลายโลเติบได้หัก
ไข่ เนาะอันนี้
อันนั้นเอ่อเล็ก
ชิ
สามโลปลาย
เล็กอะไร
สี่สี่เกือบสี่
สี่บ่
ฮะ
เล็ก
ทั้งเครื่องในดิ
เล็กเบิดบ่
เครื่องในต่างหากเลยเนาะ
แม่นเครื่องในต่างหากเครื่องในอีก
โดยโดย
เฉพาะ
โลหนึ่ง
อันนี้ซีดนี่มีตู้เย็นเฮาไปแช่
มันนี่นมบ่ทันเลย ค่อย
เดี๋ยว
ไว้ก่อน
ค่อยค่อยใช้เป็น
เดี๋ยวสิ
สด
นับเอาอยู่เฮือนให้ไม้เฮ็ดก่อนเลยครับเจ้าจังเอ่อเว้า
น้ำปลาแป้ง
เป็นงัว
โดยโดย
นัว
อ่
โดย
จังชื่อมาเพราะ
า
โดยโดย
ว่าให้ให้มันได้เฮ็ดบ่ให้มันขาดทาง
อันนี้ของสร้างอันนี้ซื้อมาให้สร้างเนาะ
หน้าของเดิน
มีอย่างนี้อันนะตู้
กระแปงกระแปง
เบอร์เบอร์เบอร์ขอยาง
แปลงนี้มีเนี่ยเออ
คูน้อยเนาะเฮ้ยเนาะ
เอาออกมากูน้อย
ไม่ยำยำจัมโบ้
มีสองแก๊ส
เจ็ด
อืม
อ่าทุกพี่น้องเพิ่นซื้อมาแบบห้าหกมือกันบ่อืม
แบบแข่งกินคุ้มเป็นทิศแล้วนะ
เออ
แมน
หลายหลายผู้
อ่า
เพอเพอกว่าได้ทิศนี่เนาะ
น้ำปลาก็ได้
โอ้
มามุงมาม่านี่
ยังไม่ได้ถามหลายเทื่อ
กลัวแล้ว
แม่นไข่คิวนี่
บ่ละ
นี่
ใครอยู่ดอกสร้างก็เอ่อเสียคนบ่หลายปานใด
อืม ถอยออกกระบะเจ้าบัดนี้
สี่นี่เกือบสี่โล
สี่โลบ่สิว้าสดๆเออ
เครื่องในต่างหากนะเครื่องในกับโลปลายคนไหน
สดๆเลยบ่ตุสิ
สดสดๆเลย
ถ้าถ้าเอาเลยเนาะ
ชดๆเลย
ข่าวเลย
เอากระบะออกกันเด้อ
เลยเลย
อ่า
อ่า
ประมาณนี้เด้อประมาณเด้อ อ่าเดี๋ยว
เออประมาณ
อ่ามีอย่างเดียวสิอันนั้นเพราะว่าเดี๋ยวค่อยสิไปเวียกต่ออีกก่อนสิเข้าไปเบิ่งเฮือนสักหน่อยแล้วก็จังสิออกเมือ
แมน
เนาะ
เอาเบียกหลายเนาะ
แม่นแม่นเอาประมาณนี้แหละพี่น้อง
เดี๋ยวลงไปทางอื่นต่อ
เอา
อ่าเนาะสบายดีเด้อประมาณเด้อ
โดยโดยโดยครับอ่าสบายดีสบายดีประมาณ
สบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดีทุกมื้อน้ำเนาะ
เนี่ย
โดยโดยสบายดีลุงเหมือนน้ำ
ไป
เออ
ไปเบิ่งเพื่อนเพื่อน
ตู้คำตู้เด่นตู้
ตัดภาพมาอีกบัดหนึ่งกับเข้ามาเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้อง
เบิดพ่อ
อ๋อทีมงานบ่าวลาวเซโนพี่น้องเลย
เบิดเบิด
อื ม
อันเล็กเบิดนี่ก็
ห่วยห่วย
ยังหลายบ่บ่พอมีแต่มีแต่จดรายละเอียดตัวใดมันบ่พอตัวใดต้องการให้นะถ้าจะสั่งมาบาทเดียวมันจะง่ายอันนั้นเขาเอามาทีละน้อยเอาผักกระเบียมาส่ง
อันนี้ก็เป็นทางในห้องเนาะอ่าพอจังว่าตู้เด่นเห็นนาอิฐบล็อกพี่น้องเลยยังเหลือหลาย เพราะว่าทางในห้องเพิ่นมีสามห้อง อ่าสามห้องแล้วก็ปล่องเยี่ยมนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าปล่องเนาะอ่า ยังหากะก่อขึ้นได้ส่ำนี้อ่าคลิปนี้ก็ให้เบิ่งรอบๆบ้านเนาะรอบๆบ้านบ่าวหมานเนาะพี่น้องเนาะอ่า ทางทีมงานของเฮาก็สิได้ขอตัวลากลับก่อนพี่น้องเอ้ยไปเวียกต่ออีกมีอ่า เดินทางไปทางหน้าอีกต่อพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้แล้วคลิปเดอ่าตู้เด่นก็สิขอฝากพี่ฝากน้อง หรือว่าคลิปเด่นเนาะอ่าฝากพี่ฝากน้องไปเห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจตู้เด่นหรือว่าทิดเด่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะพี่น้องเลยกับทีมงานปันสุขอ่ามีตู้ซิดแล้วก็ตู้คำแล้วก็น้องซูบี้เนาะอ่าเป็นอย่างไรก็ติดตามอ่าคอยอ่า support ทีมงานเฮาหรือว่าใครอยากให้เป็นสะพานบุญให้เนาะอ่าก็ทีมงานซุมเฮาก็ยินดีต้อนรับอ่าเสมอเนาะก็สำหรับคลิปนี้แล้วก็ตู้เด่นก็ขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้สบายดีพี่น้อง。